วันนี้ได้ฤกษ์ปล่อยอีกหนึ่งคันนะฮะสำหรับ Honda Wave 125 ตัว ล้อแม็กปี 2024 นะฮะสีเทานะครับ วันนี้วันที่ 1 มิถุนา2567 นะครับ วันนี้มาอัปเดตราคาล่าสุดนะครับ ว่าตอนนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ราคาตะกร้ากันลายนะครับคันนี้ลูกค้าใส่ตะกร้ากันลายเรียบร้อยเลยนะครับผมนะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีเพื่อนๆสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมนะ วันนี้ก็วันที่ 1 มิถุนา2567 นะครับ วันนี้ก็ได้ฤกษ์ปล่อยอีกหนึ่งคันนะฮะสำหรับ Honda Wave 125 ตัว ล้อแม็กนะฮะหรือว่าตัวท็อปปี 2024 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเทานะฮะ สีเทานี่จะเป็นสีที่ขายดีมากนะครับสำหรับ Wave 125 ตัวล้อแม็กนะฮะมีทั้งหมดอยู่4สีนะฮะก็จะมีสีเทาตัวนี้นะครับ สีแดงนะฮะสีดำแดงแล้วก็ สีขาวน้ำเงินนะครับ คันนี้ลูกค้าใส่ตะกร้าใส่กันลายเรียบร้อยเลยนะครับ วันนี้มาอัปเดตราคาล่าสุดนะครับ ว่าตอนนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ ร้านของเรานะฮะขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะฮะเงินสดก็ขายเงินผ่อนก็ขายนะครับ เอกสารในการออกรถก็แค่บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ ออกรถได้เลยนะครับทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะครับ คนในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะก็สามารถซื้อได้ทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะฮะ ส่วนคนนอกพื้นที่นะครับ เราขายให้นะครับ แต่ว่าขายในราคาเงินสดนะครับ ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะครับสำหรับ Honda Wave 125 ตัวล้อแม็กสีเทาตัวนี้นะครับ ราคาเดือนมิถุนายนนะฮะของเราขายอยู่ที่ 58,500 บาท พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ อันนี้คือราคาโปรโมชั่นเดือนมิถุนายนนะครับ ของเราจ่ายรับรถอยู่ที่ 58,500 บาท พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่สนใจนะฮะก็อยู่ใกล้จังหวัดบุรีรัมย์ก็เข้ามาดูได้นะครับ ร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ นี่ฮะคันนี้ก็ ตรวจเช็คนะฮะก่อนส่งมอบลูกค้านะครับคันนี้ลูกค้าใส่ตะกร้าใส่กันลายเรียบร้อยเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกันลายแท้นะครับ กันลายนะฮะของเราขายอยู่ที่ 161 บาทนะครับ ส่วนตะกร้าหน้านะฮะตัวนี้ก็มาทั้งตะกร้าแล้วก็ขายยึดนะครับผมนะฮะ ชุดตะกร้าหน้านะฮะของเราขายอยู่ที่ 371 บาทนะครับนี่ฮะ สีสวยนะครับ สีเทาตัวนี้นะครับคันนี้ก็ลองเครื่องก่อนส่งมอบลูกค้านะครับเนี่ยตัวนี้ระบบไม้นี้เป็นแบบดิจิตอลนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นเกจ์น้ำมันนะฮะตำแหน่งบอกเกียร์นะฮะระยะทางนะครับ ตัวนี้ตัวท็อปก็จะเป็นตัวสตาร์ทมือนะฮะแล้วก็มีสตาร์ทขาให้ด้วยนะครับนี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกุญแจแบบล็อก2ชั้นนะฮะล็อกคอเปิดเบาะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมนะแล้วก็จะมีที่ใส่ของตรงนี้นะครับผมนะ สำหรับเนื้อสีก็จะเป็นสีเทาด้านนะฮะแล้วก็สีเทาเงานะครับผมนะฮะ นี่ฮะข้างหลังนะฮะก็จะเป็นสีเทาด้านแล้วก็มีโลโก้นะฮะแล้วก็สติกเกอร์นะฮะ ตัวนี้ตัวท็อปก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะฮะล้อแม็กหน้าหลังนะครับแต่ว่าขนาดยางหลังนี่ 80/90 ขอบ 17 นิ้วนะฮะส่วนยางหน้า 70/90 ขอบ 17 นิ้วนะฮะตัวนี้ก็ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นะฮะก็จะเป็นระบบโซ่สเตอร์นะฮะแล้วก็ ระบบเกียร์นะฮะเกียร์ก็จะเป็นเกียร์1ถึงเกียร์4นี่เหยียบไปข้างหน้าหมดเลยนะครับ เวลารถจอดนิ่งเหยียบไปข้างหน้าก็เปลี่ยนเกียร์ว่างได้นะครับคันนี้ลองเครื่องนะฮะก่อนส่งมอบลูกค้านะครับนี่ฮะ เครื่องเงียบมากนะครับผมนะฮะ ตัวนี้ Honda รับประกันเครื่องยนต์ให้3ปีนะครับ 30,000 กิโลเมตรนะฮะส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันให้5ปี 50,000 กิโลเมตรนะฮะ แต่ว่าเงื่อนไขการรับประกันนี่เพื่อนๆพี่ๆต้องเข้ามาตรวจเช็คตามระยะทางนะครับผมนะครั้งแรก 1,000 กิโลนะครับพอต่อไปก็ 4,000 แล้วก็ทุกๆ 4,000 กิโลนะครับ ตัวนี้ผ้าเบาะนี่จะเป็นสีดำนะฮะถ้าเป็นตัว 2023 นี้ผ้าเบาะจะเป็นสีน้ำเงินนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะฮะนี่ฮะ แต่ว่า 2024 ตรงนี้ก็จะเป็นสีเทานะครับ นี่ฮะถังน้ำมันนี้ใหญ่มากนะฮะถังนี้จุน้ำมันได้ถึง 5.4 ลิตรนะฮะ รองรับแก๊สโซฮอล์91 95 แล้วก็ E20 ได้นะครับ ในส่วนของอัตราประหยัดน้ำมันนี่ฮะ ประหยัดมากนะฮะ 71.4 กิโลต่อลิตรนะครับผมนะ ส่วนราคาที่ติดมากับรถนี่ 57,400 ราคานี้ยังไม่รวมภาษีพรบนะครับแต่ว่าของเราขายอยู่ที่ 58,500 นะครับราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนี่คือ 58,500 นะครับ อันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ ที่ลงให้นี่ก็เผื่อมีเพื่อนๆนะครับพี่ๆนะครับที่ว่า จะออกรถนะฮะในช่วงเดือนมิถุนา2567 นะครับ ไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนดีนะฮะไม่รู้ว่าจะเอาสีไหนดีนะครับวันนี้ก็มีเวฟ125 สีเทาใหม่มาแนะนำนะฮะ เผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับท่านใดที่จะออกรถใหม่นะฮะสีเทานี่สวยมากนะครับราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะฮะของเราขายอยู่ที่ 58,500 บาทนะครับราคานี้พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับถ้าอยากทำประกันรถหายนะฮะก็สามารถทำเพิ่มก็ได้นะครับปีละ950 บาทนะฮะ2ปี 1,300 นะครับในส่วนของเงินสดเราไม่ได้บังคับนะฮะแล้วแต่เพื่อนๆพี่ๆเลยนะฮะจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะฮะถ้าทำก็จ่ายเพิ่ม ปีละ950 บาท2ปี 1,300 นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆนะครับ